พาพี่น้องไปไล่ปบรรยากาศว่าก่อนปาหนุ่งมณีลุดนะ มากันที่อบจจังหวัดกระบี่ค่ะ ก็เตรียมงานประเพณีลอยซี่ลอยกระทง
ค่ะ แขแล้วแขแล้ว
<laughs> แกแล้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็จัดยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้จังหวัดใดเลย เดี๋ยวเราพาพี่น้องไปรายการเตรียมงานกันค่ะ
ไปให้กำลังใจพี่น้องที่กระบี่ค่ะนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะนายสมศักดิ์กิติธรกุลนะแถลงข่าวการจัดงานประเพณีลอยกระทงจังหวัดกระบี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีนี้แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีนี้ถือเป็นปีที่สิบเจ็ดของการจัดงานปีนี้กำหนดจัดก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่บริเวณลานพระอาทิตย์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เพื่อให้เด็กๆมั่งเยาวชนมั่งพี่น้องประชาชนมั่งได้เกิดความซาบซึ้งและก็ตระหนักเห็นคุณค่าเรื่องของวัฒนธรรมไทยทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนเป็นการส่งเสริมฟื้นฟูประเพณีลอยกระทงในวันเพ็ญเดือนสิบสองให้หน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชนเด็กเยาวชนพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมและก็ช่วยกันในเรื่องของการทำนุบำรุงรักษาศาสนาและก็สืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยที่มีมาแต่โบราณรวมกันเผยแพร่นะและก็สนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวในท้องถิ่นซึ่งเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการจัดงานประเพณีท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ รูปแบบการจัดงานการไล่คนก็ลุ้นว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะปีนี้เขาจัดกันรูปแบบไหนนี่บอกเลยพี่น้องว่าขอย้อนยุค
ค่ะ นั่นแหละ
อ๋อ ย้อนยุคในเรื่องราวของการจัดกิจกรรมงานนี้ค่ะลอยกระทงรักโลกร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมการเชิญชวนพี่น้องประชาชนเลยนะเตรียมตัว
ใช่ค่ะ
เตรียมตัวกันให้พร้อมแต่เติ้ลคิดว่าเออปีนี้อยากไปลอยที่จังหวัดกระบี่ก็ไปกันได้ให้แต่งตัวชุดไทยย้อนยุคไปเที่ยวงานลอยกระทงกันที่กระบี่นะว่าสวยกันทั้งงานนะ
ถูกต้อง
ถึงที่สำคัญค่ะทางด้านนางสาวสศิธรกิติธรกุลค่ะท่านเป็นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่เล่าให้ฟังว่าการกิจกรรมลอยกระทงในวันนี้นะที่จัดขึ้นนั้นก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวว่าได้เป็นนี่แหละให้นักท่องเที่ยววันที่เดินทางมาเที่ยวในช่วงเทศกาลลอยกระทงกันก็ได้ยังโอกาสที่ว่ามาเที่ยวชมการแสดงและในๆก็มาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มาแลกการแสดงวัฒนธรรมของไทยกันเป็นประเพณีแห่งสายน้ำค่ะสืบทอดวัฒนธรรมมาตั้งแต่สมัยแต่เล็กบรรพบุรุษเราดูค่ะแล้วก็รวมกันสักการะบูชาพระแม่คงคาที่ล่อเลี้ยงชีวิตชาวไทยให้อุดมสมบูรณ์ตามวิถีเกษตรกรรมภาพรวมทางด้านการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่นี่คือให้เห็นกันไหมในวันนั้นเออเอาตา
ถูกต้องค่ะ
อ่าค่ะ
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้เราก็ไปลอยกระทงกันที่จังหวัดกระบี่ค่ะนำทัพนำทีมโดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่แกลานพระอาทิตย์
ค่ะ